สายลมอ่อนพัดพาฤดูใบไม้ผลิ และนำมาซึ่งความสุข ตื่นจากการพักผ่อนอันหนาวเหน็บดอกบัวบานสะพรั่ง บ้านที่ฉันคิดถึงนั้นอยู่หนใด หลงเหลือเพียงความเมามายเท่านั้น โอ้ ถึงเวลาดื่มชาแล้วสินะ ไม่จำเป็นต้องเร่งหรือถ่วงความตาย เพราะสุดท้ายชีวิตก็เหี่ยวเฉาอยู่ดี ทำนองเสียงดังเวียนวน แก่นแท้ของสรรพสิ่งคือหนึ่งเดียว <laughs> บางครั้งการรอคอยคือการเปลี่ยนแปลง ผลลัพธ์ออกมาเหนือความคาดหมายนะ กลีบดอกไม้ทุกกลีบของชีวิต ย่อมมีวันที่ต้องปลิดปลิว ไปตามสายลม อย่ากลัวไปเลย เธอยังมีคุณค่าต่อการวิจัยอยู่นะ